อ่ะสวัสดีครับนักเรียนป .4 ทุกคนมาวันนี้เราต่อกันเหมือนเดิมแรงโน้มถ่วงเหมือนเดิมวันนี้จบแล้วเรื่องแรงโน้มถ่วงแรงโน้มถ่วงไม่ค่อยมีอะไรมาก วันนี้เราจะมาดู ประโยชน์ กับข้อจำกัดของแรงโน้มถ่วงกันดีกว่า ประโยชน์ของแรงโน้มถ่วงมันมีอะไรบ้าง ข้อแรกเขาบอกว่า ประโยชน์ของแรงโน้มถ่วงไงนะ มันจะทำให้เรายืนอยู่บนโลกได้โดยไม่ลอยไปลอยมาจริงหรือไม่จริง เราลอยไหม ไม่ลอยถ้าจะลอยนู่นต้องไปอยู่บนอวกาศ โอเคนะ ข้อ2เขาบอกว่าแรงโน้มถ่วงมันทำให้สิ่งของไม่ลอยไปในอากาศ <laughs> อันนี้คือประโยชน์เหรอเนี่ยประโยชน์คือสิ่งของไม่ลอยไปบนอวกาศโอเคนะเหมือนเรากินน้ำอยู่ดีน้ำลอยขึ้นไปบนอวกาศ ช็อกเลยนะอ้าวข้อ3เขาบอกว่า ทำให้น้ำไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ เหมือน น้ำตก เราเคยน้ำตก ไหลยังไง ไหลจากข้างบนลงมาข้างล่างใช่ไหมไม่มีไหลขึ้นนะโอเคนะ อ้าวต่อประโยชน์ข้อสุดท้าย ทำให้น้ำฝนตกลงสู่พื้น อันนี้ค่อยเป็นประโยชน์หน่อยประโยชน์เพื่อการเกษตรโอเคนะ จากที่ดู4ข้อนี้ ไม่ค่อยมีอะไรมาก ประโยชน์ของแรงโน้มถ่วงก็คือทำให้เรายืนเท้าเราเนี่ยติดกับพื้นโอเคนะเพราะโลกมันดึงเราอยู่ ทำให้สิ่งของไม่ลอยไปไหนโลกมันก็ดึงสิ่งของอยู่ทำให้น้ำไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำทำให้ฝนตกลงสู่พื้นโอเคนะไปแล้วข้อจำกัดล่ะคำว่าข้อจำกัดคืออะไร ข้อจำกัดก็คือ นี่อย่างเช่นอันนี้เลยดู ทำให้มนุษย์ไม่สามารถกระโดดให้สูงไปมากๆได้ มีใครเคยกระโดดสูงไปถึงยอดเขาเอเวอเรสต์ไหมไม่มีเพราะมันโดนอะไรดึง แรงของโลกดึงก็คือแรงอะไรแรงโน้มถ่วง อันนี้คือข้อจำกัดเราเผื่อใครอยากเป็นแบบซูเปอร์แมนไงเป็นไม่ได้เฉย เพราะมีไอแรงโน้มถ่วงเนี่ยดึงไว้อยู่ อ้าวอันที่สองเขาบอกว่าเมื่อทำสิ่งของบางอย่างหล่นพื้นจะทำให้ชำรุด อันนี้มันก็อยู่ที่ความซื่อบื้อของคนด้วยเนาะ โอเคนะ อ้าวอันสุดท้ายคือทำให้ยกสิ่งของที่หนักมากๆไม่ได้ อ้าวจริงนะ ถ้าเกิดไร้แรงโน้มถ่วงเราสามารถยก อะไรได้ดี ยกเรือดำน้ำเลยนะของน้าป้อมอ่ะได้เลยนะเราสามารถยกเรือดำน้ำได้เลยถ้าเกิดเราอยู่นอกอวกาศเพราะว่าทุกอย่างจะไร้น้ำหนักไร้แรงโน้มถ่วงหมดเลย แต่ถ้าเราอยู่บนโลกมันมีแรงโน้มถ่วงของโลกกดทุกๆอย่างอยู่ไง ไอ้รถถังไอ้รถอะไรเนี่ยมันก็หนักแล้วตัวเราก็ไม่ได้หนักอะไรเลยเราไปยกได้ไหมไม่ได้โอเคนะนี่คือข้อจำกัดของแรงโน้มถ่วง เป็นไงเสร็จแล้วเรื่องแรงโน้มถ่วง3วันเสร็จเลย ไม่ยากเลยเนาะแรงโน้มถ่วงคือแรงที่โลกดึงทุกอย่างอยู่ ไปเดี๋ยวครั้งหน้ามาเจอกัน